วันสุดท้ายนะครับวันนี้ 5 มกราคมอย่าลืมลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสล่วงหน้าแล้วก็เรื่องของการออกเสียงประชามติด้วยทางด้านของเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับคุณแสวงบุญมีครับก็โพสต์ใน Facebook สาระสำคัญเรื่องของการใช้สิทธิ์เลือกสสและก็การออกเสียงประชามติวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับเนื่องจากกฎหมายกำหนดไว้เพียงวันเดียวหากเกินที่กฎหมายกำหนดอาจจะทำให้การทำประชามติเนี่ยโมฆะบางคนบอกอุ๊ยมันจะแท้งหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะฮะนี่แหละคือการออกเสียงประชามติเนี่ยกฎหมายกำหนดให้ออกเสียงนอกเขตจังหวัดในวันเดียวกับวันออกเสียงหมายความว่าวันที่ 8 กุมภาพันธ์ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามตินอกเขตในวันดังกล่าวได้ดังนั้นการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านะครับเรื่องของสสเนี่ยคือต้องบอกเลยครับการออกเสียงประชามตินอกเขต 8 กุมภาพันธ์เนี่ยมันเป็นคนละเรื่องเดียวกันหากการเลือกตั้งทั่วไปกับการออกเสียงประชามติคุณผู้ชมเดี๋ยวกลัวจะงงนะอธิบายให้ฟังคร่าวๆแบบนี้มันจะเป็นผลดีกับคนที่อยู่ต่างจังหวัดถูกไหมสมมติว่า คนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครเป็นคนต่างจังหวัดฉันจะเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเนี่ย วันอื่นได้ถูกไหมวันที่ 1 กุมภาพันธ์ได้แต่วันทำประชามติต้องเป็นวันที่ 8 กุมภาพันธ์
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่ในกรุงเทพอยู่แล้ววันที่ 8 ไปก็จะต้องไปรับบัตรเลือกตั้ง3ใบถูกไหม
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยถ้าเป็นคนอื่นที่เป็นเลือกตั้งล่วงหน้าทีนี้วันที่ 1 ไปได้สสแต่วันที่ 8 นั้นจะต้องไปเลือกตั้งประชามติทำประชามติด้วยบอกคร่าวๆแบบนี้นะครับคุณแสวงอธิบาย 4 แนวทางในการลงทะเบียนนะครับในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งสส การออกเสียงประชามติไม่ให้เสียสิทธิ์1ก็คือการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสแล้วก็การออกเสียงประชามติเนี่ยวันที่ 8 กุมภาพันธ์จะมีการจัดการเลือกตั้งแล้วก็การออกเสียงประชามติในหน่วยเดียวกัน 2 ครับการลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า 1 กุมภาแล้วก็ใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามตินอกเขตจังหวัดวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี่แหละฮะลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้ลงทะเบียนออกเสียงประชามตินอกเขตจังหวัดวันที่ 8 กุมภาพันธ์สามารถแจ้งเหตุไม่อาจไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติก็จะไม่ถูกจำกัดสิทธินะครับกรณีเกิดคำถามว่าลงทะเบียนไปแล้วเปลี่ยนแปลงได้ไหมสามารถยกเลิกหรือว่าเปลี่ยนแปลงได้ในช่วงเวลาของการลงทะเบียนเนี่ยไม่เกินวันที่ 5 มกราคมนั่นก็คือวันนี้ทั้งนี้นะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการลงทะเบียนใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งสสล่วงหน้าแล้วก็การออกเสียงประชามตินอกเขตซึ่งทางกกต.เองตอนนี้ก็มีการประชาสัมพันธ์อย่างเต็มที่นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆได้ว่าการลงทะเบียนทำอะไรยังไงกันบ้างนะครับคุณผู้ชมที่ มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่ว่าไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ได้ก็จะสามารถที่จะยื่นคำขอลงทะเบียนเลือกใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสล่วงหน้าวันที่ 1 กุมภาพันธ์ได้ไปยื่นที่นายทะเบียนก็ได้ยื่นคำขอทางไปรษณีย์ก็ได้เขาจะถือวันประทับตาไปรษณีย์เป็นสำคัญหรือง่ายสุดครับยื่นผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเฉพาะนอกเขตแล้วก็นอกราชอาณาจักรยื่นได้ตลอด 24 ชั่วโมงวันนี้คือคนอาจจะลงกันแบบวันที่ 5 หน่อยละกันอาจจะช้าหน่อยนะมันอาจจะหมุนๆหน่อยนะครับระบบจะปิดอัตโนมัติวันนี้เที่ยงคืนเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยอย่าลืมนะ ลงทะเบียนให้เรียบร้อย แล้วก็อย่างงว่าเอ้ยทำไมเนี่ยวันที่ 8 ฉันเนี่ยลงไปแล้วฉันไม่ต้องไปหรือเปล่าต้องลงนะครับ ต้องไปเรื่องของประชามติด้วยนะ อันนี้คือเน้นย้ำตลอดเลยนะครับสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ออกเสียงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ณหน่วยออกเสียงที่มีชื่อตามทะเบียนได้ สามารถที่จะยื่นคำขอลงทะเบียนเพื่อขอใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติวันที่ 8 กุมภาพันธ์ณหน่วยที่ท่านลงทะเบียนเอาไว้เหมือนเดิมเลยครับ ยื่นต่อนายทะเบียนก็ได้ ยื่นทางไปรษณีย์ก็ได้ หรือยื่นทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ เน้นย้ำนะมันมีหลากหลายช่องทางนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ ติดตามข้อมูลข่าวสารการเลือกตั้งสสแล้วก็การออกเสียงประชามติได้ที่เว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง www.ect.go.th หรือเอาง่ายๆเลย เอ้ยฉันงงเหลือเกินอ่ะ ฉันต้องลงอะไรยังไงบ้างอ่ะ ฉันต้องลงกี่รอบอ่ะ1444 โทรสอบถามได้นะครับ